ครับวันนี้ลอง ช่วงบ่ายนะฮะช่วงเย็นเอา EVEREST มา ทดสอบอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้เป็นรถเดิมสนิทเลยนะฮะ2002เกียร์ออโต้นะฮะ ก็ เจ้าของรถบอกว่าอยาก จะวิ่งให้มันกระฉับกระเฉงขึ้นนะฮะ พอมีวิธีทำอะไรบ้างนะฮะก็ reflash นะฮะจริงๆคนแนะนำมาเนี่ยรู้จัก กันนานมากนะฮะ นะครับ ก็ ให้เพื่อนมาทำนะครับอันนี้ก็เราก็ทำ step ใช้งานนะครับ คันลงคันเร่งก็ไม่ได้ปรับอะไรแยะนะฮะ รถเดิมๆรถยังเดิมๆเลยนะฮะ คือให้มัน กระเตื้องดีกว่าเดิมนะครับเพิ่มสัก 30% อะไรเงี้ยนะฮะ ขี่แล้วแบบว่าให้ทรงแซงนี่มันแบบ ชัดเจนหน่อยนะครับ คันนี้ก็ จริงๆ step เนี้ยก็จะประมาณสัก30 ม้านะครับที่ทำนะครับ เราก็อยากให้ตอนแซงอะไรเนี่ยมัน ขึ้นแบบแรงหน่อยนะครับ โดยที่ว่าจะไม่มีควันนะฮะเพราะรถพวกนี้มันเป็นรถใช้งานนะครับ ผมลองขับขี่ดูหน่อยว่ามันมีอะไรโอเคหรือเปล่านะครับ โดยปกติรุ่นนี้เนี่ย <coughs> นะครับถ้าไม่อุด EGR เนี่ย <coughs> ท่อไอดีจะค่อนข้างสกปรกมากเลยนะมากนะครับ คันนี้ถ้าแนะนำลูกค้านะครับก็คือ อุด EGR นะครับแล้วก็ ถ้ารถยังไม่เคยล้างท่อไอดีก็สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้ารถยังใหม่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องไปล้างอะไรมันนะฮะก็แค่อุดเฉยๆฮะถ้าไม่ข้ามแสนเนี่ยไม่จำเป็นหรอกนะครับก็อุด EGR ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็จูนเข้าไปนะครับ แต่เนี่ยเดิมๆเลยเดิมจริงๆนะเดิมสนิทนะครับ การขับขี่ก็ ครับกำลังจับอาการรถอยู่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเพราะว่า มันติดรถข้างหน้านะฮะ ยังไม่ได้เหยียบคันลงคันเร่งอะไรเนี่ย เนี่ยนะครับจังหวะที่แซงเนี่ยนะครับ มันจะสำคัญมากนะครับ <coughs> ถ้ารถจูนแล้วเนี่ย มันจะตอบสนองดีนะครับช่วงนี้นะฮะ คือเกียร์ไม่เชนเนี่ยแต่รถอ่ะจะมีความเร็วได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเกียร์เชนแล้วแบบ รอบขึ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันจะแซงไม่ได้นะแต่อย่างเมื่อกี้คือมันจะเดินขึ้นไปเลยนะครับเดินขึ้นไปเลยครับโดยที่ว่าเกียร์ไม่ได้เชนหรอกแต่มันมีกำลังในเกียร์ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สไตล์การจูนนะฮะที่เราปรับประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวได้ลองฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะดีตรงนี้มันรถมันเยอะ ช่วงค่ำครับ กลับรถ ปึ๊บ โอเคกลับแล้ว ได้ลองชัดเจนครับ สังเกตไมล์ความเร็วนะฮะ คือรอบอ่ะมันไม่ได้เดินมากแต่ไมล์จะเดินนะครับไมล์ขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นไปเลยนะฮะแป๊บเดียวก็101แล้วนะฮะเหยียบคันเร่งก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ช่วงปลายนะครับ ขอลองช่วงปลายหน่อย ช่วงปลายก็ไหลดีนะฮะ ช่วงตรงนี้คันเร่งเบาๆจะเป็นช่วงที่ save น้ำมันนะฮะ ก็มีควัน นี่ก็ไม่มีควัน นี่ครับ103สบายๆเลยนะครับ104แล้วนะฮะผมเหยียบเบาๆเลยนะ เหยียบเบาๆเลยนะครับ มันไปเดินได้106สบายๆอ่ะนะฮะ เหยียบเบาๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ step นี้ก็30แรงแต่ก็จะมีแรงบิดนะฮะ คือรถเนี่ย เกียร์มันไม่ change ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้กำลังในเกียร์เหมือนมันมี กำลังเดินขึ้นไปนะฮะเราต้องการแรงบิดตรงนี้แหละนะครับเวลาจูนก็คือต้องการแรงบิดตรงนี้เพื่อที่จะให้มันดันรถขึ้นไปนะครับ อันนี้คันเร่งไม่ได้ปรับนะครับ feeling มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ กระชากอะไรนะฮะจะเป็นเดิมๆแต่พอเราเหยียบเนี่ยมันจะเหมือนรถเดินแต่พอเรา กดลงไปนิดนึงนะฮะมันจะมีกำลังทำให้รถมี speed ขึ้นนะครับแต่ถ้ารถเดิม speed มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะมันไม่มีแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดน้อยนะครับ คือเกียร์ไม่จำเป็นต้อง change นะฮะแต่ถ้ามี speed ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกียร์ change แล้วไม่มี speed เนี่ยรถมันก็จะแซงไม่ขึ้นนึกออกไหมฮะเพราะมันไม่มีความเร็วที่จะพุ่งแซงคันข้างหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นรถมัน เกียร์ต้องไม่ change แบบ พร่ำเพรื่อแต่ต้องมี speed ในเกียร์นะครับนี่ก็คือถูกต้องนะครับ โอเคนะฮะวันนี้เราก็ลองประมาณนี้นะเพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะ นี่นะครับเหยียบ ตอบสนองนะครับแล้วก็สามารถเรียกขึ้นไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถเขาไปลองรอบหนึ่งนะครับ การขับขี่ช่วงต้นๆก็ยังเป็นรถเดิมๆนะฮะคันเร่งยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับอะไรผมไม่ได้ปรับนะครับ แต่ถ้าลูกค้า request ก็จะปรับให้นะครับแต่ส่วนมากจะไม่ปรับนะครับเพราะมันจะเป็นเหมือนกับ กำลังมันจะมาด้วยไม่ได้ด้วยคันเร่งฮะด้วยกำลังเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราคันเร่งไม่ได้ไวอะไรแต่พอเราเหยียบเนี่ย รถเนี่ยรถมันจะมี speed ไหมเสียงเครื่องมันวืดแล้วมัน speed มันเดินเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากำลังในเกียร์นะครับ อันนี้ก็ EVEREST นะครับ ตัวนี้รู้สึกเป็นขับ2ก็ยังงงๆอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตรถแต่เขาบอกเป็นขับ2นะ ขับ2จริงด้วย ไม่ค่อยเคยเห็นปกติก็เจอแต่ขับ4นะไม่ค่อยได้สังเกตแต่ว่าผมว่ามัน EVEREST มันขับ4นะแต่อันนี้ขับ2เฉยเลยนะ เดี๋ยวให้พี่ไปลอง โอเครถเดิมๆเลยฮะลองดูภายนอกกันหน่อย